สวัสดีค่ะป้าแว่นชาเนลค่ะ วันนี้ป้าแว่นจะมาแนะนำวิธีการทำคลิปแบบคลิป พรีเมียร์นะคะ เนื่องจากว่าป้าแว่นเคยได้พูดในไลฟ์สดเรื่องการทำคลิป พรีเมียร์นะคะ แล้วมีเพื่อนๆสอบถามมาว่าการทำคลิป พรีเมียร์นั้น ทำอย่างไรนะคะ วันนี้ป้าแว่นก็จะมาทำให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องเรื่องอ่าประโยชน์หรืออะไรของคลิป พรีเมียร์นะเพื่อนๆไป ไปลองดูได้นะคะที่หลังบ้านนะคะ เขาก็จะบอกเรามาว่า พรีเมียร์นั้นได้ประโยชน์อะไรนะคะ ตัวนี้ป้าแว่นจะไม่ไม่ได้ขอพูดถึงนะคะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ มีมดด้วย <laughs> เอาทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราโหลดโหลดคลิปมาตามปกตินะคะป้าแว่นจะไม่ไปไปพูดถึงวิธีการโหลดนะคะ เราจะมาดูคลิปที่เราโหลดตามปกติแล้วนะคะ เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ เราจะต้องตั้งชื่อเรื่องเห็นไหมคะ เราจะต้องตั้งชื่อเรื่องตรงนี้เนาะ คือทุกคนคงต้องทราบนั่นแหละ ถ้าคนที่จะเคยทำคลิปมาแล้วจะทราบ เราก็ตั้งตามปกติป้าแว่นก็ ชื่อตอนตอนคลิปตอนนี้ป้าแว่นก็จะตั้งแบบนี้ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วโดยปกติเราก็จะไปกดตรงนี้เลยใช่ไหมคะ เพื่อจะไปสู่วิธีการการส่งเข้าสู่ช่องนะคะ แต่ทีนี้หากเราจะตั้ง ค่าเป็น พรีเมียร์นั้น เราต้องมาเลื่อนตรงนี้นะคะ ดูนะคะ ปกติเราจะตั้งเป็นสาธารณะไว้แล้วเนาะ แต่คลิป พรีเมียร์ที่ป้าแว่นพูดถึงนี้จะเป็นการตั้ง ให้ทำการ เล่นล่วงหน้านะคะ คือป้าแว่นจะให้มันเล่นพรุ่งนี้ป้าแว่นก็จะต้องกลับเข้ามาตั้งตรงนี้นะคะ กดเข้าไปที่สาธารณะเลย กดไปตรงนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนสถานะของเขาเนาะ เราจะต้องเข้ามากดตรงนี้ก่อน ส่วนตัวก่อนนะคะ เปลี่ยนจากสาธารณะนะคะ เปลี่ยนจากตัวนี้นะคะ เข้ามาสู่ตัวนี้ก่อน เพื่อทำการ ตั้งเวลาเห็นไหมคะ พอเราพอพอถึงตัวนี้นะคะป้าแว่นก็จะมาตั้งเวลาเนาะเราก็จะต้องกดตัวนี้ เขาก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เราดูเห็นไหมคะเพื่อนๆ เราจะเราจะเผยแพร่วันไหนนะคะ เขาจะขึ้นมาให้เราดูป้าแว่นน่ะจะเผยแพร่พรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาสิบวันที่สิบสี่นะคะ วันนี้ป้าแว่นทำบันทึกไว้ บันทึกไว้เป็นวันที่สิบสามนะคะป้าแว่นก็จะมาตั้งเป็นวันที่สิบสี่เนาะเขาวงไว้แล้ววันที่สิบสี่นะป้าแว่นก็กดคำว่า ตกลงนะคะ เพราะว่าป้าแว่นจะให้เขาเล่นวันที่สิบสี่ทีนี้เมื่อเรากดตกลงของวันที่แล้วนะคะเขาก็จะมาถึงขั้นตอนที่ให้เรา เซตเวลา อันนี้คือพูดถึงลักษณะพรีเมียร์ที่ตั้งเวลานะคะกำหนดการเล่นของคลิป ในเวลาใดๆที่เราสะดวกนะคะ สมมุติว่าป้าแว่นสะดวกที่จะตั้งตอนนี้ให้มันเล่นของวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปนะคะกดแล้วก็แตะหมุนไปนะคะ เขาก็จะรันเวลาป้าแว่นน่ะจะให้เขาเล่นพรุ่งนี้ในเวลาตีห้าค่ะ นะคะ เราก็กดคำว่า ตีห้าแล้วนะคะครั้งแรกที่ที่เรากดมันจะเป็นเวลาของ ชั่วโมง แต่ถ้าหากเราอยากได้อาตีห้าเรายังไม่สะดวกเราอยากให้มันเลทมาสักครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรแล้วก็มากดรอบสอง รอบสองนี้เขาจะเป็นวินาทีเห็นไหมคะตัวเลขข้างหลังนะคะ ป้าแว่นก็จะกำหนดมาที่ แป๊บหนึ่ง อ่าตีห้าครึ่งนะคะเมื่อเราตั้งจำนวนของ ชั่วโมงนะคะคือตีห้า แล้วมากำหนด วินาทีอ่าหรือนาทีนะคะที่ตีห้าห้าสิบนาที เมื่อเราได้เวลาตามที่เราต้องการแล้วเราก็กดคำว่า ตกลงนะคะ ทีนี้เมื่อเรากดคำว่าตกลงแล้ว เราก็มากดคำว่า ตั้งเป็นพรีเมียร์เห็นไหมคะ เมื่อเรากดคำว่าตั้งเป็นพรีเมียร์แล้วนะคะกดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็กลับไปสู่หน้าเดิม นะคะกดออกมาหน้าเดิมเห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่า โอ้ยคุณมด คุณมดคุณมดนะคะ คุณมดก็อยากมามาฟังป้าแว่นอธิบายเนาะ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ วิดีโอเขาจะเขียนว่าวิดีโอเปิดตัววันที่สิบสี่ตีห้าสามสิบนาทีนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าเราทำคลิปพรีเมียร์ ในกระบวนการบันทึกตรงนั้นเรียบร้อยแล้วทีนี้จะทำยังไง ขั้นตอนตอนต่อไปปกติเลยค่ะเหมือนที่เราเคยทำปกตินะคะเมื่อเรากำหนดพรีเมียร์เรียบร้อยแล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะ ถัดไปนะคะเมื่อเรากดตัดไปเพื่อนๆที่เคยทำคลิปต้องเข้าใจใช่ไหมคะเคยส่งคลิปลงต้องรู้นะคะ ขึ้นมาบอกอีกแล้วอย่าเพิ่งบอกขอพูดให้จบก่อน <laughs> อ่าทีนี้เมื่อมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็มากดตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้เด็กโดยเฉพาะนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้แล้วเรียบร้อย ขออภัยนะคะเพื่อนๆป้าแว่นน่ะถ่ายหลายรอบแล้วมันก็เด้งมาอย่างนี้ก็จำเป็นต้องถ่ายก่อนนะคะไม่งั้นป้าแว่นก็ไม่ได้ถ่ายนะคะมาถึงขั้นตอนนี้เราก็ไปทำตามปกติเลยนะคะก็อัปโหลดนะคะ มันก็เสร็จแล้วนะคะกระบวนการตรงนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาก็จะรันขึ้นไปตามปกติที่เราเคยทำ เนาะ มันจะรันขึ้นไปตาม ที่เราเคยทำทั่วไปนะคะ เมื่อถึงกำหนดเวลานะคะ เมื่อเขาตึ้งให้เรียบร้อยโหลดให้เราเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ป้าแว่นจะทำให้จะชี้ให้ดูว่าเขาจะขึ้นว่าอย่างไรนะคะ ถึงขั้นตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่ป้าแว่นได้พูดมาทั้งหมดนะคะ อ่าเพื่อนๆถ้าหากท่านใดที่ยังสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะว่ายังไม่เข้าใจในจุดใด แล้วป้าแว่นจะกลับมาอธิบายในจุดที่เพื่อนๆไม่เข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ขั้นตอนตัวนี้มันวิ่งรันไปตามปกตินะคะ คือมันอัปโหลดให้เราเห็นไหมคะ เขาก็จะเขียนอัปโหลดไป เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า จนถึง หนึ่งร้อย เรามาดูกันอีกทีเมื่ออัปโหลดเสร็จนะคะ ว่าเขาจะแจ้งสถานะว่าอย่างไรนะคะ เขาก็จะเขียนว่าเริ่มดำเนินการแล้ว นะคะ และก็กำลังประมวลผลเห็นไหมคะ การประมวลผลเขาก็คือเขาก็จะดูว่าคลิปเรามันมีปัญหาปัญหามีอะไรไหมนะคะ เป็นการประมวลผล ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งเมื่อเพื่อนๆทำคลิปใดๆก็ตามนะคะ ที่เราอาจจะไปโหลดเอาภาพมา หรือเราอาจจะไปโหลดเอาเพลงมาอย่างนี้นะคะ ดีที่สุดก็คือเราต้องเข้าไปเช็คสถานะของคลิปนั้นๆที่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวป้าแว่น คลิปต่อไปป้าแว่นจะมาพูดถึงในการ เข้าไปดูใน สถานะของคลิปนั้นว่ามีปัญหาไหมที่หลังบ้านนะคะ ทีนี้เขาก็ขึ้นคำว่าพร้อมดูแล้วเห็นไหมคะ เนาะเราก็ลองติ๊กลงไปดูสิ เห็นไหมคะ เขาจะยังไม่ฉายเดี๋ยวนี้ นะคะคำว่าพร้อมดูที่เขาตั้งไว้ให้เราเขาจะขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะจะเริ่มฉาย สิบสี่กันยายนเวลาตีห้าสามสิบแสดงว่าคลิปนี้เราทำได้สมบูรณ์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ชมมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้หากมีสิ่งใดที่ยังไม่เข้าใจนะคะป้าแว่นก็ฝากคอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะคะแล้วป้าแว่นจะเข้ามาอ่านดูหากมีสิ่งใดที่ป้าแว่นช่วยเหลือได้หรืออธิบายได้ป้าแว่นจะกลับมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าแว่นขอฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะคะส่วนเรื่องประโยชน์ของการทำคลิปพรีเมียร์นั้นเพื่อนๆไปดูได้ใน หลังบ้านของเรานะคะว่าเขามีรายละเอียดว่าเราจะได้อะไรนะคะ วันนี้ป้าแว่นก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจป้าแว่นนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก่อนจากกันป้าแว่นขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าแว่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ